ตลาดแลง เทศบาลหัวนา มาเบิ่งของแซ่บ
ยังเนาะบัดนี้เนาะ คนนางเจ้าคอยก็ยังมาไทย
มาเบิ่งของแซ่บ
มันจะสั่งเจ้าเด้อบาทนี้เด้อ มันจะสั่งเอาย่ำร่วมเมียดบ่เส้นบ่เอา
อืม จำได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
แยกน้ำ
คนน่ะ
เส้นไม่เอานะ
แยกหอดตอนหอดน้ำเนาะครับเนาะ
<laughs>
เอาห้าสิบบาทนะครับ เนาะ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวจะมาเอาเงินเด้อ เป็นสั่งไอ้ย่ำร่วมมิตรเลย แยกน้ำ แยกน้ำเส้นบ่เอาเส้นไม่ต้องใส่เลย
เฮ็ดไปเฮ็ดไป <laughs> ให้ลูกค้าให้เพื่อนเพื่อนเพิ่นเบิ่ง
หาทางไหนเนาะ
เพื่อนผมเพื่อนภูดิศพากินพาเที่ยวนี่ล่ะ ช่องน้อยๆเด้อครับเด้อฝากเนื้อฝากตัวไว้แน่กดไลค์กดแชร์ ฝากเนื้อฝากตัวนะจ๊ะ
ปัญหาพอจะ
กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ดอก
ไม่อัน
กดไลค์กดแชร์
โทรศัพท์เสียหาเพื่อนกับว่ามีอันเจอันปุ่มอันนี้ก็บ่เห็นดึงเขาว่าเป็นอยู่ในเพื่อนตลาดเฮ็ดจังได๋สิเฮ็ดได้วะ
<laughs> เออ ตัวใด
ไอ้ ไอ้ไล่ตลาดนี่โทรศัพท์ก็เสีย
ไลน์บ่ มีไลน์แล้วบ่
ไล่ใครวะ
ใส่ให้โปโปแบบนี้ละสิบห้าบาทนี่โปโปเลยโปโป
เพิ่นโอ้บักอย่างหลายพี่น้องเต็ม เต็มกระบอกเลยบ่โอ้ยสิบห้าบาทสวดจูนพูน
สวดจูนพูน
เชฟญี่ปุ่นลุงดำเจ้าเก่าเจ้าเดิมตลาดแลงเทศบาลหัวนา ตั้งแต่สองบ่ายสองโมงฮอดทุ่มหนึ่งโดยประมาณซุมื้อพี่น้อง รสแซ่บ
เดี๋ยวขายมาได้
รสนัว
ขายมาได้ยี่สิบปีแล้วอยู่นี่
ต่อคิวต่อคิวเพิ่นมาขายแล้วมาแล้วมาแล้วยี่สิบปีแล้วครับผม เรียนรู้เรียนจบป.ตรีแล้ว
ยังบ่ทันรวยอยู่
ยังมารวย
วงเล็บยังบ่ทันรวย
<laughs> เอาโอเคครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาได้ผู้ใดยังบ่กดติดตามติดตามด้วยครับติดตามด้วยภูดิศพากินพาเที่ยวครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ